นะครับขมิบก้นขึ้นมาก่อน คือเราต้องการที่จะ active ก้นให้ก้นทำงานก่อนกระเด้าขึ้นมาปุ๊บเราก็ค่อยลง นะครับปลายขาตรง นะครับย่อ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 ลงประมาณนี้นะครับ ทุกๆฟิตเนสเนี่ยน่าจะมีบาร์นะครับบาร์โอลิมปิก ซึ่งท่านี้เอาไว้เล่นเป็นท่า bodyweight นะครับโดยใช้บาร์เบลก็คือเล่นแบบนี้นะครับท่า squat นักวิ่งเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำหนักเยอะเลยนะครับเน้นการเคลื่อนไหวของข้อต่อสะโพกหลักๆเลยคือดึง ผมใช้คำนี้แล้วกันนะกระเด้ากระเด้า นะครับขมิบก้นขึ้นมาก่อน คือเราต้องการที่จะ active ก้นให้ก้นทำงานก่อนกระเด้าขึ้นมาปุ๊บเราก็ค่อยลง นะครับปลายขาตรง นะครับย่อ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 ลงประมาณนี้นะครับเราก็ขึ้น นะ ข้อแม้คือขมิบขึ้นมานิดนึงก่อนให้ก้นมัน active อ่าขมิบอย่างนี้นะคือเก่ง ปึ๊บย่อย่อรักษาแกนหลังตรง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 นะฮะปึ๊บดันขึ้น ปึ๊บขมิบ นะ ทำประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ครั้ง สามถึงสี่ เซต ปึ๊บเนี่ยข้อแม้คือปึ๊บนะให้ก้น active
สิบถึงสิบห้าครั้ง
สิบถึงสิบห้า ครั้ง สาม สามเซตก็พอ
สามเซต
นะดูจังหวะสุดท้ายนะทริคสำคัญนะ จังหวะสุดท้าย ปึ๊บ อ่ะอันนี้เป็นหนึ่งท่า
อ๋อต้องมาล็อกล็อกสะโพกให้มาด้านข้างหน้า
ถูกต้องใช่ใช่ใช่
ถ้าเมื่อกี้เราจะได้ประโยชน์กล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างครับ
ใช่ คือช่วงล่างทั้งหมดเลยแกนกลางลำตัวเพราะว่าเราต้องจับก็คือได้ทั้งหมดทั้งร่างกายเลยหลักๆสำคัญตอนสุดท้ายที่ ขมิบ มันเป็นการล็อกก้นก้นเราจะทำงาน นะทั้งก้นด้านข้างก้นด้านหลังซึ่งก้น มันเป็นกล้ามเนื้อที่เอาไว้ใช้วิ่งถ้ามันแข็งแรงคุณก็จะไม่ค่อยเจ็บ
อืม
นะ